ทำงาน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  แต่ก็ยังไม่สำเร็จสักที สวัสดีครับทุกคนผมพีซนะครับ Master Peace Cashflow นะครับผมเป็นนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับมีพอร์ตลงทุนมากกว่า หนึ่งร้อย ล้าน สิ่งที่ผมจะแบ่งปันเพื่อนในวันนี้นะครับก็คือ สี่ วิธีนะครับที่จะทำให้รายได้ของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบ เท่า ทันทีที่คุณฟังคลิปนี้จบนะครับคุณสามารถเอาวิธีการที่ผมให้เนี่ยไปลงมือทำได้ทันที ซึ่งสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จาก Robert Kiyosaki นะครับเจ้าของหนังสือขายดีอย่าง Rich Dad Poor Dad นะครับสิ่งแรกที่คุณต้องมีนะครับก็คือความรู้นะครับความรู้ที่คุณมีจะกำหนดความคิดที่คุณมี เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่หรือจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือเรื่องของความรู้และความเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นนะครับเหมือนที่คนบอกว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในความรู้ ถ้าวันนี้คุณไม่มีความรู้นะครับคุณก็จะไม่สามารถต่อยอดความรู้ให้เป็นกำไรได้ สอง คือเรื่องของทักษะครับวันนี้มันจะไม่มีความหมายเลยครับถ้าคุณเรียนเป็นร้อยคอร์สแต่คุณไม่ได้ลงมือทำเพราะสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมันคือการเอาความรู้ที่คุณมีนะครับมาลงมือทำเพื่อให้เกิดทักษะที่มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในด้านนั้นๆเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับการที่คุณมีทักษะมีประสบการณ์นะครับมันก็จะทำให้คุณเชี่ยวชาญมากขึ้นเก่งมากขึ้นและเมื่อคุณเชี่ยวชาญมากขึ้นเก่งมากขึ้นมันก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จและมีรายได้ที่มากขึ้นสามนะครับคือการจัดการเรื่องอารมณ์ครับวันนี้นะครับการที่เราทำธุรกิจนะครับการที่เราลงทุนเนี่ยนะครับมันจะมีอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเสมอและทำให้คนล้มเหลวในด้านการลงทุนหรือการทำธุรกิจก็คืออารมณ์ในเรื่องของความโลภครับนะครับวันนี้สิ่งที่โรเบิร์ตบอกไว้นะครับในบทเรียนที่หนึ่งของหนังสือ Rich Dad Poor Dad คือคนรวยไม่ทำงานเพื่อเงินครับถ้าวันนี้คุณยังเป็นหนึ่งคนนะครับที่หิวเงินหรืออยากได้เงินมากๆนะครับมันจะทำให้คุณทำทุกอย่างโดยไม่นึกถึงคนอื่นนะครับมันจะทำให้คุณนะครับคิดแต่กำไรของธุรกิจส่วนตัวแต่ไม่ได้คิดกำไรที่ลูกค้าควรจะได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วมันทำให้คุณทำธุรกิจประสบความสำเร็จแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ธุรกิจคุณล้มไปเลยก็ได้ สี่ครับทีมครับปฏิเสธไม่ได้ครับวันนี้ถ้าคุณจะไปได้ไกลเนี่ยนะครับคุณต้องมีทีมที่ดีคอย support คุณนะครับการที่เราทำงานเพื่อตัวเองแค่คนเดียวเนี่ยมันจะทำให้สำเร็จเร็วครับแต่ถ้าวันนี้เราทำงานเป็นทีมเพื่อให้ทีมของเรานะครับประสบความสำเร็จมากขึ้นไปพร้อมๆกับเราและทีมนี่แหละครับที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเกิดระบบนะครับและเมื่อธุรกิจของคุณมีระบบแล้วนะครับมันก็จะทำให้ธุรกิจคุณสามารถรันได้โดยที่ไม่มีคุณและมันก็จะทำให้ธุรกิจของคุณสามารถเติบโตได้แบบมั่นคงและยั่งยืนนะครับสี่สิ่งนี้แหละครับคือสี่สิ่งสำคัญถ้าคุณอัปเกรดมันพร้อมๆกันเพิ่มมันพร้อมๆกันมันจะทำให้คุณมีรายได้ที่มากขึ้นจากสองเท่าเป็นสามเท่าจากสามเท่าเป็นหกเท่าจากหกเท่าเป็นสิบสองเท่า สรุป สี่ สิ่งที่คุณต้องมีเพื่อให้รายได้ของคุณมากขึ้น หนึ่ง ครับ คือความรู้และความเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นครับ สอง ครับ คือความรู้ที่คุณเอาไปลงมือทำแล้วเกิดทักษะและประสบการณ์ในการทำสิ่งนั้นมากพอครับ สาม ครับ คือการจัดการด้านอารมณ์นะครับ เราต้องสามารถบริหารจัดการอารมณ์ให้ดีนะครับ ไม่ให้อารมณ์โลภครอบงำเด็ดขาด เพราะคนรวยไม่ได้ทำงานเพื่อเงิน แต่คนรวยทำงานเพื่อทำให้ชีวิตและความเป็นอยู่ของทุกคนดีขึ้น แล้วกำไรไม่ต้องพูดถึงครับ กำไรมันจะมาหลังจากที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่นจริงๆ สุดท้ายครับ ทีมครับ ทำงานคนเดียวมันจะทำให้เราไปได้เร็วครับ แต่ถ้าทำงานเป็นทีมจะทำให้เราไปได้ไกล หวังว่าทุกคนคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย